ครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งครับวันนี้พบกับครูแป๊บเช่นเคยในข้อสอบเตรียมเข้าม.1 กันนะครับ วันนี้เป็นข้อสอบที่ถือว่าเป็นข้อสอบที่ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดแล้วก็ครูแป๊บตั้งใจนำเสนอมากๆนะครับให้เด็กๆได้เทคนิคดีๆเพื่อไปเตรียมพิชิตข้อสอบในระดับชั้นม.1 ข้อนี้เหมาะที่จะเป็นข้อสอบสำหรับห้องเรียนพิเศษเลยในมุมมองของครูแป๊บนะครับ โจทย์พูดถึงเรื่องของวงกลมครับโดยบอกว่ามีรูปนะครับมีรูปภาพกำหนดให้ดังรูปที่เด็กๆเห็นนะโจทย์บอกว่าถ้าหากสี่เหลี่ยม DEFG นะครับเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเล็กๆตัวนี้ครับ มีพื้นที่เท่ากับ49ตารางหน่วยนะครับแล้วก็ F เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของวงกลมก็ตามรูปนี้เลยนะจงหาพื้นที่แรงเงานะครับว่าจะมีพื้นที่กี่ตารางหน่วย ถ้าใครอยู่ชั้นม.ต้นนะครับข้อนี้ก็อาจจะต้องใช้วิธีการของเด็กม.ต้นแต่ว่าเนื่องจากข้อนี้เป็นความรู้ที่เด็กๆป.6 จะต้องเตรียมไปสอบครูแป๊บก็จะใช้ความรู้ที่เด็กๆได้เรียนมาในป.4 5 6 นะครับเป็นระดับที่เป็นความรู้พื้นฐานของพวกเราก็สามารถที่จะพิจารณาข้อนี้ได้เช่นกันเดี๋ยวจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับถ้าเราพิจารณาดีๆข้อนี้ แน่นอนว่าโจทย์มีการกำหนดพื้นที่ของรูปเล็กนะครับก็คือบริเวณตัวนี้ให้จะพบว่าถ้าเรามองเร็วๆเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือว่า ส่วนของเส้นตรงFG ตรงนี้ มันคือรัศมีของวงกลมเล็กใช่ไหมครับถ้าเราพิจารณาเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวนี้คือวงกลมด้านใน แล้วก็มีวงกลมที่อยู่ด้านนอกประมาณนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ารัศมี FG นะครับตัวนี้คือรัศมี ถ้าเราพิจารณา FE ข้างล่างนี้เราก็พบว่าตรงนี้ก็คือรัศมีเช่นกัน นั่นหมายความว่าเราสามารถพิจารณาได้เลยว่าสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะโอเคไหมครับเนื่องจากว่าด้าน2ด้านตัวนี้ยาวเท่ากันแสดงว่าถ้าเราพิจารณาสี่เหลี่ยมถ้าเราลากตัวนี้ต้องเป็นสี่เหลี่ยมที่มีความยาว r ก็คือรัศมีเท่ากันนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้โจทย์ไม่ได้บอกมานะครับว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไรแต่ว่าเราต้องรู้เองว่าข้อนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแน่ๆเมื่อเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แสดงว่าโจทย์บอกว่าพื้นที่ก็คือ49ใช่ไหมครับ พื้นที่เนี่ยหาได้จากการนำเอาบริเวณด้านคูณด้านอะไรคูณกันได้49ครับคำตอบก็คือ7คูณ7ใช่ไหม ดังนั้นรัศมีของครูแป๊บตัวนี้สามารถเขียนได้เลยว่ารัศมีก็คือ r ก็คือเลข7นั่นเอง โอเคไหมครับทีนี้ครูแป๊บหารัศมีทำไม ถ้าเราพิจารณาเนี่ยจะพบว่า r เล็กเนี่ยคือรัศมีของวงกลมสีขาวที่อยู่ด้านใน ทีนี้ประเด็นก็คือถ้าเราต้องการพื้นที่ที่แรงเงาใช่ไหมครับ ลักษณะของเราถ้าเราต้องการพื้นที่แรงเงาสำหรับข้อนี้นะ พื้นที่แรงเงาหาได้ง่ายมากครับ ก็คือการนำอะไรครับพื้นที่ของวงกลมใหญ่ วงกลมใหญ่อยู่ตรงไหนเอ่ย ก็คือบริเวณ วงกลมรอบนอกตรงนี้ใช่ไหมเอาไปลบออกด้วยพื้นที่วงกลมสีขาวตรงนี้ครับ ในเมื่อเราหาพื้นที่ทั้งหมดที่เป็นวงกลมใหญ่ลบพื้นที่สีขาวออกไปก็จะกลายเป็นบริเวณสีเทาๆที่แลเงานี่เองเห็นไหมแสดงว่าคำตอบก็คือการเอาพื้นที่วงกลมใหญ่ลบกับพื้นที่ของวงกลมเล็ก โอเคไหมครับ ตอนนี้ครูแป๊บพาพวกเราหารัศมีของวงกลมเล็กได้แล้ว ติดอยู่อย่างเดียวก็คือเราจะต้องหารัศมีของวงกลมใหญ่ทีนี้รัศมีของวงกลมใหญ่เนี่ยถ้าเราจะดูจาก E ไป F ก็ยังไม่ใช่คำตอบเพราะว่าอันนี้เป็นรัศมีของวงกลมเล็กมันจะต้องต่อออกไป แล้วความยาวที่จะต่อออกไปตัวนี้เท่าไหร่ถ้าเรามาดูในแนวนี้เราจะพบว่าเราจะหารัศมีไม่ได้แต่ครับ ถ้าเราพิจารณาจุด F ไปยังจุด C เห็นไหมครับ จุด F ไปยังจุด C เนี่ยเราสามารถพิจารณารัศมีได้ แต่คำถามก็คือว่าเอ๊ะแล้วเราจะเอา หรือเราจะคิดหารัศมียังไงนะครับข้อนี้ถ้าเราพิจารณาดีๆเนี่ย เด็กๆจะพบว่าถ้าเราพิจารณาจาก G ไป D dog ตัวนี้ อันนี้คือยาว 7 ตามรัศมีใช่ไหมครับของวงกลมเล็ก แล้วถ้าครูแป๊บเพิ่มความยาวขึ้นไปตรงนี้อีก เราจะพบว่าตรงนี้ก็จะมีความยาว 7 เช่นกัน มันจะมีความยาวที่เท่ากันนะครับแสดงว่ารูปสี่เหลี่ยม A B C D ที่เป็นสี่เหลี่ยมตัวนี้ จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วย โดยความยาวด้านเนี่ยถ้าเราพิจารณาแบบนี้นะครับถ้าเราพิจารณาจาก A ไป D เลยเนี่ยก็จะพบว่าความยาวจะเป็น 14 ความยาวเป็น 14 ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ารัศมีจะเป็น 7 ถูกต้องไหมครับเพราะว่าเราต้องพิจารณาที่ วงกลมใหญ่ แต่ข้อนี้ เราสามารถพิจารณาอะไรครับพิจารณาการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้แล้วใช้ความรู้เรื่องของเส้นทแยงมุม ในการพิจารณาหารัศมี แสดงว่าความยากของเราข้อนี้ เราจะต้อง step ที่จริงๆเป็น step ที่ 2 แล้วนะครับเพราะว่า step ที่ 1 เราหารัศมีไปแล้ว แต่ step ที่1เนี่ยเพราะว่าครูแป๊บยังไม่ได้เขียน step อะไรเลยนะ เพราะฉะนั้น step ที่ 1 ในการพิจารณาก็คือเราจะต้องหารัศมีของวงกลมใหญ่ โดยใช้อะไรครับ ใช้เส้นทแยงมุมครับ โดยใช้เส้นทแยงมุมของรูป A B C D ครับมาช่วยโดยสิ่งที่เราจะพิจารณาก็คือเราจะหาพื้นที่ก่อน นะครับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนี้หาได้จากการนำด้านคูณด้าน ใช่ไหมทีนี้ด้านคูณด้านเนี่ยก็คือเอา 14 คูณ 14 ก่อนเลยครับ ใช่ไหมครับ14 คูณ 14 14 คูณ 14 นะครับได้เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวครูแป๊บตั้งคูณก่อนเนาะสมมติว่าในที่นี้ครูแป๊บก็ยังไม่คำนวณไม่เก่งนะครับ4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 ครับ 4 1 เป็น 4 บวกทด 1 เป็น 5 เติม 0 ไว้รอ 4 1 เป็น 4 4 1 คูณ 1 ได้ 1 ครับสรุปรวมกันตัวนี้จะออกมาเป็น 196 นั่นเองครับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยม ABCD เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 196 ครับ ทีนี้เราเอา196ไปทำอะไรนะครับเนื่องจากว่าข้อนี้เราต้องการเส้นทแยงมุมเพราะเส้นทแยงมุมของเราจะกลายเป็นรัศมีของวงกลมใหญ่ เพราะฉะนั้นข้อนี้เดี๋ยวครูแป๊บลบบริเวณคำนวณตัวนี้ออกก่อนนะครับ แสดงว่าข้อนี้เราจะต้องไปใช้อีกหนึ่งสูตรนะครับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับหาได้จากสูตรที่มีชื่อว่าเศษ1ส่วน2คูณอะไรครับ ผลคูณ เส้นทแยงมุม ครูแป๊บเขียนไว้ตัวนี้อาจจะดูเล็กนิดนึงนะ สี่เหลี่ยมที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยไม่ได้มีแค่ด้านคูณด้านใช่ไหมครับที่สามารถหาพื้นที่ได้เราสามารถใช้สูตรเศษ1ส่วน2คูณผลคูณเส้นทแยงมุมได้เช่นกัน แต่โจทย์เนี่ยเราพยายามหาพื้นที่ไว้แล้วก็คือ196ดังนั้นครูแป๊บสามารถเปลี่ยนพื้นที่ตรงด้านซ้ายมือเป็น196เท่ากับเศษ1ส่วน2นะครับแล้วก็คูณผลคูณเส้นทแยงมุมตรงนี้ได้เลย โอเคไหมครับ ผลคูณเส้นทแยงมุม แปลว่าถ้าคุณครูแป๊บโยก2ขึ้นไปคูณตัวเนี้ยนะครับมันก็จะครูแป๊บก็จะสามารถโยก2ขึ้นไปคูณได้ นะครับก็จะกลายเป็น10จริงๆอ่ะข้อนี้ถ้าครูแป๊บโยกขึ้นไปจริงๆครูแป๊บยังไม่ต้องคูณเป็น196ก็ได้ครูแป๊บเขียนเป็น14คูณ14แล้วก็โยก2ขึ้นไปใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็นคูณ2สิ่งนี้จะเท่ากับผลคูณอะไรครับ เส้นทแยงมุม โอเคไหม ผลคูณเส้นทแยงมุมก็แปลว่าเป็นเส้นทแยงมุม2เส้น คูณกันใช่ไหมครับ โอเคไหมแสดงว่าถ้าครูแป๊บอยากรู้ว่าเส้นทแยงมุมเส้นเดียวมีค่าเท่าใดแสดงว่าครูแป๊บก็ต้องอะไรครับใส่ square root เข้าไป หรือทำการถอด root เข้าไป เส้นทแยงมุมคูณเส้นทแยงมุมจะได้เส้นทแยงมุมยกกำลังสองใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ square root เข้าไปมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ มันก็จะกลายเป็นเส้นทแยงมุมเรียบร้อยแล้ว โดยที่ฝั่งนี้ถ้าเราสังเกตเนี่ย root 14โทษทีครับ square root 14คูณ14แล้วคูณ2เนี่ย14ด้านในที่อยู่ด้านในเนี่ยจะสามารถถอด root ได้เด็กๆอาจจะต้องไปเรียนรู้เรื่องของการถอด square root อีกที เพราะฉะนั้นถ้าเราถอด root 14ออกมาจะได้เป็น14แล้วก็จะมีรากที่2ก็คือ root 2ติดอยู่ แสดงว่าเส้นทแยงมุม1เส้นนะครับขออนุญาตนะมันรูปค่อนข้างจะมั่วนิดนึงเนาะเส้นทแยงมุมเส้นนี้ก็แล้วกันสีแดงๆที่ครูแป๊บวาดเอียงๆตัวนี้นะครับความยาวเนี่ยจะเท่ากับ14 square root 2ครับ แต่เราไม่ได้ต้องการทั้งหมดใช่ไหมเราต้องการรัศมีเพราะฉะนั้นเราต้องการแค่ครึ่งเดียวครับ ครูแป๊บใช้สีส้มนะเราสมมติเราลากจากจุด F ไปจุด C อย่างเงี้ยครับ ครึ่งเดียวของ14 root 2ก็คือการเอา14 root 2ไปหาร2ครับเพราะฉะนั้นตัดทอนจะเหลือ7นะ7 root 2ครับ 14 ตัดทอนกับ 2 ได้ 7 แล้วก็ติด square root 2ไว้ครับ แสดงว่าตอนนี้รัศมีของวงกลมใหญ่ครูแป๊บเขียนไว้ด้านบนนะรัศมีของวงกลมใหญ่คือ7 square root 2แต่รัศมีของวงกลมสีขาวเล็กเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเลข7ครับ เราก็ใช้สูตร ลบกันธรรมดาครับข้อนี้เพราะฉะนั้นครูแป๊บขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้นะรัศมีวงกลมใหญ่ครูแป๊บแทนเป็น r ใหญ่นะครับพาย r ใหญ่กำลัง2ลบกับพาย r เล็กยกกำลัง2แบบนี้ครับ โอเคไหมดังนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าโจทย์ให้มาเท่ากับ22ส่วน7นะครับคูณกับรัศมี r ใหญ่ก็คือ7 root 2แล้วก็มี7 root 2อีกทีเนาะเพราะมันยกกำลัง2นะครับลบกับตัวด้านหลังก็จะเป็น22ส่วน7คูณกับ7คูณกับ7แบบนี้โอเคไหมครับทีนี้เราก็คำนวณตัวเลขธรรมดาครับ7ตัด7ฝั่งนี้ก็7ตัด7ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขของเราที่เหลืออยู่ตรงนี้ครับรูท2คูณกับรูท2จะมีค่าเท่ากับ2นะครับนำ2ไปคูณกับ7จะได้14ครับแสดงว่าผลคูณของตัวหน้าเนี่ยจะเป็น22คูณกับ14ลบกับตัวข้างหลังเนี่ยจะเป็น22คูณกับ7โอเคไหมครับถ้าเด็กๆไม่มีความรู้เรื่องของการดึงตัวร่วมอะไรเราก็เอา22คูณ14ให้เรียบร้อยแล้วก็ลบกับ22คูณกับ7ให้เรียบร้อยก็ได้นะครับสมมติว่าข้อนี้จำเป็นต้องคำนวณจริงจังเนาะครูแป๊บก็ไม่ได้คิดตัวเลขมาเผื่อเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาลองคูณไปด้วยกันเนาะครูแป๊บเอา22ตั้งนะครับแล้วคูณ14ด้านบนเนาะ2 4 2 8นะครับ4 2 8เติม0ไว้รอแล้วก็เอา1คูณ2ได้2 1คูณ2ได้2ครับคูณกันออกมาตัวนี้จะกลายเป็น308ครับ นี่คือตัวเลขด้านหน้า ลบกับตัวเลขด้านหลังก็คือ22คูณ7นะครับลองมาตั้งคูณดูเนาะ22คูณ7นะครับเอา7 2 14ทด1ครับ7 2 14บวกตัวทดเป็น154ครับ งั้นถ้าลบกันนะคำตอบของเราจะเท่ากับ154พอดีนะครับยิ้มสวยๆเลยข้อนี้ปาดเหงื่อเล็กน้อยใช้เวลาค่อนข้างนานในการอธิบายนะครับ ครูแป๊บเขียนจนมันดูเป็นลายแพงสมบัติแล้วข้อนี้ <laughs> ขออนุญาตลบออกนิดนึงนะครับเพราะว่าบังช้อยซะเหลือเกินขออนุญาตลบบริเวณนี้ออกไปก่อนกันแล้วกันนะครับจะเห็นว่าคำตอบข้อนี้ก็จะอยู่ในช้อยข้อที่1เลยเนาะ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลย ทบทวนอีกทีหนึ่งสิข้อนี้นะครับจะหาพื้นที่ของการแรเงาจะต้องเอาวงกลมใหญ่ทั้งหมดนะครับลบกับวงกลมของพื้นที่วงกลมเล็กลบออกไปก็จะเหลือบริเวณที่แรเงา สำคัญก็คือเราต้องหารัศมีของทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กให้เจอนะครับซึ่งข้อนี้ก็ไปอาศัยในส่วนของการหาพื้นที่ก่อนแล้วเอาพื้นที่ไปพิจารณาจากการพิจารณาสูตร1/2คูณผลคูณเส้นทแยงมุม แล้วก็พิจารณาหาเส้นทแยงมุมออกมาเมื่อได้เส้นทแยงมุมแล้วก็อย่าลืมหาร2เพื่อหารัศมีแล้วก็นำมาพิจารณาแทนค่าตรงนี้ข้อนี้ก็ถือว่าใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับแต่ก็เป็นข้อสอบที่ดีจึงอยากนำมาฝากเด็กๆทุกคนกันละกันวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยกันละกันนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ